โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผม X ทู Style นะครับ วันนี้ก็ผมก็จะมาสอนทำให้ BlueStacks อ่าลื่นขึ้นนะครับ นี่นะครับ BlueStacks ตัวที่ผมใช้ก็เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็ดาวน์โหลดมาจากตัวนี้เลยนะครับ เนี่ย BlueStacks ในเว็บเลยนะครับ ตัว Pi หกสิบสี่ บิตตัวนี้นะครับ Support Hyper-V เนี่ย ก็ผมใช้ตัวนี้นะครับ ก็ เอฟ พี เอส ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณร้อยขึ้นนะครับ ที่ผมเล่นปกติ ก็มันจะแบบลด แบบมันมันไม่ค่อยหลุดร้อยนะครับ ก็มันวิ่งอยู่ประมาณร้อยอ่ะ ถ้าผมอัดคลิปก็ประมาณนี้แหละ ถ้าไม่อัดคลิปก็ มันก็นิ่งนะประมาณหนึ่งร้อยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนตั้งค่านะครับ ให้ BlueStacks ตัวนี้นะครับ ลื่นแบบ ลื่นๆเลยนะครับ โอเค อย่างแรกมาดูที่การตั้งค่าใน BlueStacks นะครับ ตัวนี้ผมปรับเป็นสี่คอนะครับ สูงเลยนะ ตัวนี้ปรับเป็นสี่กิกนะครับ คือจะเอาสุดก็ได้แต่ผมกลัวมันแบบกินแรมเยอะเกินไป คือผมแบ่งแรมให้แบบแอปอื่นๆเนี่ย ผมเปิดเนี่ยสี่แอปเนี่ย ก็แบ่งแรมนะครับ ตัว frame rate เนี่ยก็ปรับสุดเลยนะครับ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ตัวเปิด High Frame Rate เนี่ยก็ on ไว้นะครับ ส่วนตัว Enable VSync เนี่ย เพื่อป้องกันปัญหากราฟิกเนี่ยผมปิดนะ เพราะว่าแบบถ้าเปิดนะ เอฟ พี เอส มันน่าจะล็อกที่ หกสิบ นะ ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วแบบคือ เอฟ พี เอส มันจะนิ่งเลยนะ มันแบบมันไม่มี เอฟ พี เอส กระชากนะครับ ก็แนะนำปิด แต่ถ้าใครอยากเปิดก็ได้นะครับ แล้วก็แสดง frame rate ระหว่างการเล่นก็เปิดไว้นะครับ ก็มาที่จอแสดงผลนะครับ ก็ตัวนี้ผมเอาแบบตามขนาดหน้าจอเราเลยนะครับ ตัวนี้ก็ สองร้อยสี่สิบ ดี พี ไอ นะครับ ดี พี ไอ ตัวนี้ก็เป็นเมาส์ของ BlueStacks เลย ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ปรับนะครับ มาที่กราฟิกนะครับ ตัวนี้ผมก็เป็น OpenGL นะครับ ตัวนี้ Auto นะครับ ตัวนี้ก็ Software Record เอ้ยไม่ใช่ดิ Decoding อะไรก็อ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ก็ on ไว้นะครับ ตั้งค่าเกม ตัวนี้มันน่าจะเป็นแบบ ตัวเปิดโหมดเต็มจอนะ ผมก็ ไม่ได้ค่อยนั้นเท่าไหร่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวก ไมค์พวกลำโพงครับ เกมแพดตัวนี้ก็ ก็ไม่ได้ปรับนะ ก็ตามที่เขาให้มาตัวนี้ก็ ไม่ได้ปรับเลยนะครับ ส่วนมือถือตัวนี้เนี่ยแนะนำเป็น ASUS อาร์ โอ จี สอง นะครับ ตัวนี้เนี่ย คือมันน่าจะดีสุดแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ย ก็นี้ก็เป็นคีย์ลัดเนาะ ตัวนี้นะ ถ้าใครแบบ ก่อนใครจะเล่นเกมแนะนำเคลียร์พื้นที่ก่อนก็ได้นะครับ เพื่อความลื่นนะครับ แล้วก็ขั้นสูงก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็โอเคเดี๋ยว มาดู ที่ขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือ ให้เรามาที่ This พี ซี นะครับ มาที่ Drive C นะครับ จากนั้นนะครับให้มาที่โปรแกรมไฟล์ เอ็กซ์ แปดหก ตัวนี้นะครับ จากนั้นหาคำว่า เอ๊ะ เราต้องไปตัวนี้ดิ ขออภัยด้วยนะครับ ก็มาโปรแกรม Data ตัวนี้นะครับ แล้วก็หาคำว่า BlueStacks เอ็น เอ็กซ์ ที ตัวนี้นะครับ ก็กดเข้าไป จากนั้นมาที่ BlueStacks ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากด Control F ปุ๊บเนี่ย แล้วเราก็พิมพ์คำว่า เอฟ พี เอส อย่างนี้นะครับ แล้วก็กด Find Next นะครับ ปึ๊บ อันแรกนะครับ ไม่ใช่นะครับ ปึ๊บ อันที่สองก็ยังไม่ใช่นะครับ อันที่สามก็ยังไม่ใช่นะครับ ปึ๊บ มาอันที่สี่ตัวนี้นะครับ ให้ปกติมันจะเป็น สองร้อยสี่สิบ หรือไม่ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ถ้าผมจำไม่ผิด แนะนำให้ปรับเป็น เก้าร้อย นะครับ ปรับเสร็จปุ๊บ ให้ทุกคนมากด เซฟตัวนี้นะครับ แล้วก็กดออกไปได้เลย คือตัวอื่นอย่าไปเปลี่ยนนะครับ ถ้าเปลี่ยนตัวอื่นนี่หมดเลยนะครับ เกม เล่นไม่ได้เลยนะครับ ปุ๊บก็ออกมานะครับ ปุ๊บ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เรามาที่ ปุ่ม Windows นะครับ แล้วก็ตัว R พร้อมกันนะครับ Windows Run นะครับ ปุ๊บ แล้วก็มาคำว่า temp นะครับ คือ เราจะไปลบ ตัวไฟล์ขยะของคอมเนาะ ก็กดโอเคนะครับ เนี่ย ก็เต็มนะครับ ก็ กด Ctrl A นะครับ แล้วก็กด Delete นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็กด Skip นะครับ ตัวนี้ก็ Skip นะครับ ก็เราเราเข้าไปอีกนะครับ อันนี้น่าจะลบไม่ได้ละ ตัวไหนที่ลบได้ก็ลบไปให้หมดเลยนะครับ ก็หมด แล้วเราก็มาลบเพิ่มตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับก็ ให้เราไปที่ตัวนี้นะ รีเกมนะครับ แล้วก็เข้ามาอีกทีหนึ่ง นะเดี๋ยวมาดู เอ ฟ พี เอส ก็ เอฟ พี เอส ก็วิ่งประมาณนี้นะ เท่าที่ผมเล่น ตัวนี้ก็เข้าเกม อ๋อผมลืมไปตั้งค่า ตั้งค่าการ์ดจอนะ ผมไปลองในโซนฟรีสไตล์ให้ดูนะ ใน เอฟ พี เอส ก็ร้อย คือมันจะ แบบวิ่งอยู่ที่ร้อยๆประมาณนี้นะ ไม่ค่อยแบบ ตกเท่าไหร่นะ คือถ้าไม่อัดคลิปนี่ก็ยิ่งแบบ นั้นเลยนะ อันนี้อัดคลิปด้วยมันก็จะมีแบบ เฟรมหลุดนิดนึงนะ แบบนะครับ เนี่ยก็วันนี้นะ โอ้ไม่ติดหัวเลย เริ่มไม่ติดละ อือหือ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็เทสให้ดูเฉยๆนะ หรือว่าจะเข้าไปในโซนก็ได้นะ เดี๋ยวมาดูในโซนคนน่าจะเยอะเนี่ย เอ พี เอส น่าจะ drop อยู่นะ แต่มันก็ไม่ได้ มันแบบ นี้นะ ในโซนก็ถ้าคนเยอะก็ เอฟ พี เอส มันก็จะแบบหลุดอยู่แล้วนะครับ ถ้าในโซนก็โอ้เรียบร้อยครับผม เอฟ พี เอส ก็วิ่งประมาณ แปดสิบเก้าสิบ นะ ประมาณนี้นะ เรียบร้อย เมาส์เป็นไรเนี่ย เรียบร้อยครับ เมาส์หล่อน โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตั้งค่า อ่า อะไรวะ ตั้งค่าการ์ดจอนะ ออกก่อนนะ ก็โอเคนะครับ การ์ดจอผมก็ เอ เอ็ม ดี นะ โอเค เดี๋ยวมาดู อืมจะไปตรงไหนวะ นี่นะครับ ตั้งค่าการ์ดจอคือ จริงๆมันก็อัพได้แหละ แต่ผม ยังไงอะ คือตอนนั้นแบบยังไม่ได้อัพนะครับ เขาว่าจะอัพอยู่แต่ผมอัพแล้วมันไม่ได้ไง อันนี้ก็ไม่รู้เป็นไรนะ โอเค เดี๋ยวมาดูตั้งค่ากราฟิกดีกว่านะครับ ก็ตอนนี้ให้ปรับเป็น custom นะครับ ก็ Radeon Anti Lag นะครับ ก็เปิด Enable ไว้นะครับ ก็ Radeon Image Sharp อะไรเนี่ย Sharpening เหรอ ก็เปิดไว้นะครับ มาที่ Advanced นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ดูเอาตามนี้เลยนะครับ ก็จะเลื่อนให้ดูนะ คือเปิดแค่บางอันนะครับ คือถ้าใครใช้ อ่า เอ การ์ดจอ เอ เอ็ม ดี แบบผมก็ปรับตามนี้ได้เลยนะครับ นะครับ ก็เปิดไม่กี่อันหรอกครับ แล้วก็เปิดแค่นี้นะครับ ก็ตัว Display เนี่ยผมไม่ได้แตะเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่ามีประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ